วัดห้วยน้ำซับ
นี้หมดไปทั้งห้าหกร้อยเหรียญ
พระธาตุวาโย
ถ้าสองเหรียญก็สามร้อยบาทเพียงรวยนี่ยอมรับตรงนี้รุ่งเรืองดีเป็นเศรษฐีดีมาจ้า
ระฆังทรงคว่ำครับ เข้าไปไหว้กันครับ ภายในครับ เพดานครับ ค่อยๆลงมานะครับ สีทอง บริเวณรอบๆเนี่ย จะมีพระพุทธรูปครับ อยู่รอบๆ ตอนนี้ก็เป็นบันไดขึ้นครับ แต่ตอนนี้ปิดครับ ผมเคยขึ้นไปชมครับ ตอนนี้ปิดครับ ไม่ขึ้นแล้วครับ ล้วงเลขล้วงไข่ครับเอาไปแทงหวยกัน
มาโหลดโยมอาตมาฉีดวัคซีนนี่คนนี่โชคดีตลอดกาลสี่สิบนาทีโยม
ล้วงเลขล้วงไข่ วิหารหลวงพ่อปลดหนี้ครับ
หลังจากนั้นอาตมาจะ เก้าสิบเก้าบาท
มารอรับคิวครับหลวงพ่อปลดหนี้ วัตถุมงคลครับ
สาธุโชคดีแม่ น่าโชคดีโยม
ร้านค้าชุมชนครับเยอะมากเลยครับ เมื่อก่อนผมมาไม่มีเลยนะครับตอนนี้เยอะมากเลย
โชคดีครับ
หลวงพ่อใหญ่ประธานพรครับ กำลังบูรณะครับ พระเจ้าแสงคำฟ้า องค์ใหญ่มากครับ ด้านนี้ครับช่างกำลังทำงานครับ ดูลานจอดรถสิครับ แล้วก็ซุ้มขายของ พระสังกระจายครับองค์ใหญ่ พระศิวลีองค์ใหญ่ครับ พระนอนองค์ใหญ่ครับ ศิลปินเดี่ยวครับ
หัวใจ สัก
พระอุโบสถครับ กำลังก่อสร้างอยู่ครับ ช่างฝีมือครับกำลังตกแต่งหางพญานาคอยู่ครับ ลูกนิมิตครับยังไม่ได้ฝังนะครับ ผมอยู่บนพระอุโบสถ
สาธุโชคดีโยม
ดูลานจอดรถสิครับ
เพียงรวย
เยอะมากเลย เมื่อปีแล้วผมมาไม่มีรถเลย ปีนี้ครับแปลกมาก
สาธุ หนึ่งร้อยบาท
ข้างหน้าผมก็เป็นตลาด
อ๋อเชิญจะโยมหนึ่งชุดสามร้อย
น้ำ
โชคดีตลอด
ข้างหน้าครับเป็นอ่างเก็บน้ำ แล้วก็เป็นตลาดนัดชุมชนครับ ตลาดน้ำวายโย พ่อปู่เท้าพญาชมพูนาคราช แม่นางตะเคียนมหาราช ที่นี่บ้านห้วยน้ำซับ แหล่งท่องเที่ยวครับ อ่างเก็บน้ำครับ มีประชาชนนำปลามาปล่อยครับร่วมอนุโมทนากันครับ คนใจบุญนำปลามาปล่อยครับ
อยู่ในกันด้วยไหม
ผู้ใจบุญครับ นี่ครับกระโดดมาแล้วครับ
ตรงนู้นสองตัว ไม่ขาพี่เขาน่ะสองตัว
นี่อีกสองตัวครับเพิ่งปล่อยมา ร่วมอนุโมทนากันครับ ดูดิครับกบดีใจครับกระโดดมานี่แล้ว
อืมปลาของพี่โจตัว
อากาศเย็นสดชื่นครับ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิง กระท่อมก้านแดงครับต้นละห้าสิบบาทครับห้าต้นร้อยครับ ศิลปินเดี่ยวครับเปิดหมวก
ภาคฉันเพลสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
ลอตเตอรี่ที่นี่ครับ ขั้นต่ำใบละหนึ่งร้อยบาทยาวเหยียดเลยครับนู่นไปถึงนู่นเลย
วันนี้ปิด
คลื่นมหาชนครับ
สาธุ